안녕하세요. 원, 투, 쓰리, 포, 파이브, 식스, 세븐, 에잇, 나인, 텐입니다.
สวัสดีครับ ผมเตสนะครับ
ผมพูดภาษาไทยเก่งนะครับ แต่แค่แบบไม่รู้จะพูดอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับPaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะPaPhaก็จะพาไปตะลอนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปคาเฟ่ที่น้องเต็นกันค่ะ มีสอง
ที่
ที่ลาดพร้าวอันเนี้ยวันเนี้ยที่เราถ่ายคือวันที่วันที่
ยี่สิบห้า
เออวันที่ยี่สิบห้าจะมีสองคาเฟ่แต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเราไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็คือจะตัดคลิปลงที่สองคาเฟ่
โอเคก็ตอนนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าวเนาะแหม
ไฟแดงกับไฟเขียวไงเพิ่งไฟเขียว
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลาดพร้าวนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะว่าจะเป็นคาเฟ่ไง
อ่า
ดูกันเลย เอาละค่ะ เราก็ถึงแล้วเนาะ
เสียงดังมาก
ที่ไหนนะ
คาเฟ่ที่น้องเต็นเนาะที่ลาดพร้าวยี่สิบหกแฝดคาเฟ่อืม
ก็ที่เราเคยมาเนาะทุกคน
อืม
ก็เวลามาก็คือนั่ง เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวมา
อืม
แล้วก็เดินมาอีกนิดหน่อยก็ถึงร้านเลยนะทุกคน
อืม
แล้วก็วันเอ้ยงานจัดถึงวันไหนอะ
ที่ยี่สิบแปด
เอก็คิดวิกลงก็ยังจะได้รู้อยู่ปะ
ใช่ถ้าสมมุติว่าไม่เจอคาเฟ่ที่สยามอะ
ก็จะ
เอ้ย ไม่เจอค่ะที่สยามอะมีแต่ลงไม่ทันไงก็เลยจะไม่ได้ลง
เอ๊ะเนาะก็ก็มีแค่นี้แหละ
อืม
เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศในร้าน แล้วก็ให้ดูของที่เราสั่งมาเนาะอันนี้คือของที่เราได้ทั้งหมดนะคะทุกคนก็คือเรามาทันสิบคนแรกใช่ปะ
อืม
เรามาทันสิบคนแรกก็เลยได้เป็นพาร์ทรูปแล้วก็รูปแบบรูปอย่างเงี้ยก็แนนสั่งเป็นนมเมลอน มิ้นสั่งเป็นชาไทยเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ของไอมินแก้วละเจ็ดสิบของแนนแก้วละหกสิบนะ
อืม
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปะ
มี
เดี๋ยวก็ไปไงก็หมายถึงที่นี่ไง
อืม
ก็ที่นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวก็ไปต่ออีกคาเฟ่ต่อไปเลย เอาละค่ะเราก็ถึงแล้วเนาะกับร้านที่บางหว้านะทุกคน
ใช่
ก็คืองานมีถึงวันไหน
น่าจะยี่สิบแปดเหมือนกัน
ค่ะก็ ตอนนี้ก็คือเพลงเสียงดังมากนะทุกคน ถ้าเกิดได้ยินเสียงเราไม่ชัดก็ขออภัยด้วยเนาะ
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่เพลงของเป็นด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศโดยรอบร้านเนาะ
อ่า อ่า
แล้วก็วันนี้ก็ยังจะเหลืออีกที่สยามปะ
ถ้า
ถ้ามันมี
คือมันมีเว้ยแต่ประเด็นคือพวกเราลงไม่ทันเว้ยนี่คือลงตั้งแต่ สองทุ่มเลยบ้านเปิดใช่ปะคือคือลงเลยเว้ยวันนั้นอะสรุปไม่ติดมึงแล้วกูก็แบบเสลอคิดว่าติดค่ะ อีได้ไม่ติดนะ
ก็นั่นแหละทุกคนก็คือ แต่เดี๋ยวเราก็ไปให้ดูแบบโดยรอบปะ
ถ้าเราไปแล้วอะเราแบบเขาแบบมีหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะได้ดูข้างในร้านกันนะทุกคน
ไม่แต่มันมีอีกที่หนึ่งที่พญาไทเว้ยคือถ้าสมมติเราได้ไปวันนั้นนะถ้าแบบเราไม่ติดปัญหาอะไรก็จะไป แต่ถ้าไม่มีก็คือจะจบที่คาเฟ่นี้เลย
แต่ถ้าเกิด ใช่ แต่ถ้าเกิดมีก็เดี๋ยวต่ออีกคาเฟ่หนึ่งนะทุกคน
อืม
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปะ
อืม
ขอให้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบแล้วก็ของที่เราซื้อเนาะ
อืมอืม
อันนี้ก็คือของที่เราสั่งทั้งหมดนะทุกคนก็จะมีนี่ มีที่ครอบแก้วเป็นเป็นสองแบบนะ ก็คือมีแบบสีชมพูกับสีน้ำเงินเนาะไฮมินก็สั่งมาสองเซตเลยนะทุกคน ก็จะมีแอปเปิลโซดาหนึ่งแก้วกับแดงโซดาเนาะทุกคนก็คือขนมมามันก็คือของทางร้านอะเขาจะมีให้อยู่แล้วเว้ยขนมอะแต่น้ำอะเราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะกินอะไร นี่คือของทั้งหมดก็เซตละร้อยสี่สิบเก้าบาทนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปต่ออีกคาเฟ่ต่อไปเลย อ่ะละค่ะเราก็มาถึงที่คาเฟ่พญาไทเนาะเป็นคาเฟ่เต็นปะ
อืม ใช่คาเฟ่น้องเต็น
ก็วันนี้เรามาวันที่เจ็ดเนาะ
ใช่
งานงานมีถึงวันไหน
วันที่แปดมั้ง
ก็ลงทางออกสองเราก็เดินตรงมาเลยทุกคนร้านมันจะอยู่แบบในหลืบหน่อยอะนะเพราะว่าต้องต้องดูดีๆอะมันจะติด
ใช่ อืม
ป้ายเต็นไว้อยู่อะ
เออใช่เห็นเห็นน้องเต็นมาตั้งแต่ไกล
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ให้ดูว่าเราเดินมายังไงเนาะ
อืม
ลงทางออกสองก็มาได้เลยแล้วก็ นั่นแหละอยู่ตรง บี ที เอส พญาไทงานจัดถึงวันไหน
ยี่แปด
โอเคก็นั่นแหละทุกคนก็คือร้านน่ารักอยู่นะเขาจัดกันสองคนด้วยนี่
อืม ใช่ใช่เขาบอกว่าจัดครั้งแรกนะ อยากให้มาอุดหนุนกันแต่ยังไม่ได้ลองชิมนะแต่น่าจะอร่อยหอมมาก
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้น
และชื่อและชื่อแก้วแต่ละชื่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีเนี่ย
ชื่อเมนูแต่ละเมนูคือเป็นชื่อเพลงไม่ไม่เป็นชื่อเพลงเลย
เอดมาด อ๋ออ๋อ
อ๋อแต่ว่าความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักเออ
เออเออความรู้สึกอะแบบของกูเหมือนจุงพีชอะ กูจำได้ของกูไม่ของของแนนไม่รู้อะไรแต่อ่านว่าเป็นแอปเปิลโซดาก็เลยซื้อมาคิดว่าตัวเองน่าจะกินได้สุดนะทุกคน
อืม
โอเคก็นั่นแหละก็ร้านน่ารักเนาะเดี๋ยวเราให้ไปดูเมนูกับบรรยากาศเนาะ เขียนสิครับผมโคตรยากอะ
น้องพูดผิด แต่ไม่มีใครรู้เรื่อง
แล้วเอกันใหญ่ ก็อันนี้ก็คือของที่เราสั่งมานะทุกคนก็มีอะไรบ้างนะ
อันนี้เป็นเมนู moonwalk เนาะทุกคนทานแล้วความรู้สึกเหมือนได้นำยานไปจอดที่ดวงจันทร์อ๋อ moonwalk ไงในตัวเอ็ม
อ๋อ
วี มันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละเออ ก็คือน้ำบลูเบอร์รี่โซดานะทุกคน ส่วนของแนนจะเป็น เลงอะไรนะเลงตูล่าใช่ไหมชื่อเพลงอ่ะเออ
ใช่เลงกูล่า
ทานแล้วอ๋อ <laughs> ทำไมกูถ่ายมาไม่ชัดทานแล้วรู้สึกเหมือนหวนเหมือนเสียงโซเบียนหยาง ว่าง เชี่ยกูถ่ายมาไม่ชัดอ่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้นะทุกคนเพราะว่า
อ๋อมันเขียนเป็นภาษาแบบออกจีนๆอ่ะก็คือแบบโทน
เออ
เอ็ม วี เลยไง
ก็น้ำตาม เอ็ม วี เลยนะก็ถ้าพูดง่ายก็คือมีบลูเบอร์รี่โซดากับแอปเปิลโซดานะทุกคนและนี่คือของที่เราได้เนาะก็จะมีที่ครอบแก้วหนึ่งอันแล้วก็จะมีรูป
เอ็ม วี อันนี้นี่
นั่นแหละทุกคนก็แก้วละเจ็ดสิบห้าบาทเนาะสองแก้วเลยนะทุกคนก็มาตำกันได้แล้ว
อืม
ก็
Turn Back Time ดูนะคะ
เออเออเออใช่นั่นแหละทุกคนก็มากันได้นะ น้ำก็อร่อยอยู่นะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปะสำหรับคลิปคาเฟ่น้องเต็นก็หมดแล้วเนาะ
ใช่ อืม
ก็สุดท้ายเราก็มาได้นะทุกคนโอเคก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะถ้าเกิดใครอยากให้เราทำคลิปคาเฟ่ใครอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะ
ใช่
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ได้สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะ บ๊ายบาย
อันนี้นะคะเป็นป้ายอยู่ที่คลองเตยเว้ยน่ารักมากทุกคนแวะไปดูกันได้นะ อันนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะทุกคนออก ยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งครั้งครั้งละ สามสิบวิเนาะก็ไปยืนรอกันได้นะทุกคนมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นแล้วก็สวยมาก อันนี้ถ่ายอยู่ตรงฝั่งสะพานลอยระหว่างเกาะดินแดนไปเกาะพญาไทนะทุกคนน่าจะใช่ไหมวะเออน่าจะใช่แหละทุกคนอืมตรงนี้มันมีไฟแดงมันก็มีมีทุกที่เนาะเออช่างมันเถอะตรงนั้นอะสะพานเขียวๆอะทุกคนไปยืนดูกันได้นะ จอมันหายไปครึ่งหนึ่งอะเป็นไรของมันก็ไม่รู้ อ่ะให้เขาหน่อยเนาะของ shipper โดเต็นนะทุกคน อันนี้ป้ายอยู่ที่ลีโดสยามนะทุกคนออกมาบ่อยเหมือนกันนะ น่าจะ ยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งครั้งหรือเปล่าครั้งละสามสิบวินะ แต่อันนี้ถ่ายไม่ได้แต่ต้นเพราะว่าแบบ ไม่ไม่ทันนะแบบเซอร์ไพรส์ทุกคนไม่ได้รอเออ ก็น่ารักดีนะทุกคนโดเต็นนะทุกคนอืม